คาถาเรียกเนื้อคู่ สวัสดีครับผมอาจารย์เป้พิเชษฐ์สำนักปู่ฤๅษีร้อยแปดครับ วันนี้ผมมีของขวัญวันวาเลนไทน์มามอบให้กับคนโสด หรือคนที่มีปัญหาในเรื่องของความรักครับ คาถาบทนี้ ที่ผมได้นำมามอบให้เนี่ยเป็นคาถาที่มีความนิยมกันมาตั้งแต่โบราณเลยนะฮะ คาถาบทนี้เนี่ยคนโสดในสมัยโบราณจะนิยมท่องนะครับเพื่อที่จะ ทำให้เราเนี่ยได้พบเจอนะกับเนื้อคู่หรือคนรักคู่ครองดีๆนั่นเองครับ ฉะนั้นเรามา ดูวิธีการท่องคาถากันเลยครับว่าท่องคาถายังไงแล้วจะได้ผล ถ้า ในเนื้อคาถาที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยนะฮะในบรรทัดแรกเนี่ยก็คือ นะโมสามจบครับ นะโมสามจบกับศีลห้าเนี่ย จำเป็นที่จะต้อง ท่องทุกครั้งก่อนที่จะท่องคาถาใดๆก็ตามนะฮะ และก็ศีลห้า ผมขอขยายความความสำคัญของศีลห้าให้ฟังกันนิดนึงนะฮะศีลห้าเนี่ย เมื่อท่องแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการชำระล้างร่างกายของเราเนี่ยให้บริสุทธิ์ ผมยกตัวอย่างง่ายๆครับ เหมือนเราซื้อถ้วยใหม่ๆมาใบหนึ่งนะฮะจากร้านค้าเนี่ย แล้วเปรียบเสมือนเรามีน้ำอยู่ แก้วหนึ่งน้ำเนี่ยเปรียบเสมือนพรนะฮะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยู่ๆเราเทน้ำลงไปในถ้วยเลย สิ่งที่เราเห็นเนี่ยก็คือ ในน้ำเนี่ยก็จะมีฝุ่นลอยอยู่ปะปนอยู่นะฮะ ฉะนั้น นี่ก็ คือวิธีการอาราธนาศีลห้าเนี่ยถ้าเราไม่อาราธนาศีลห้าเนี่ย จะทำให้เขาเรียกว่า พรที่เราได้รับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทพเทวดานะฮะมีการปนเปื้อนนั่นเองครับ ต่อมา คาถานะฮะเนื้อคาถาท่องว่า ปุเพวะสันนิวาเสนะ ปัญจ บันนะ หิเตนะวา เอวันตัง ชะยะเตเปมัง อุปสังวะ ยะโสทะเก บทนี้นะให้ฮะให้ท่องนะก่อนนอนนะครับทุกวันจะสามครั้งห้าครั้งหรือเก้า เก้าครั้งเก้าจบก็ได้นะครับ หรือจะท่องเท่ากับอายุก็ได้ครับ ท่องเป็นประจำทุกวันนะฮะจะส่งผลให้เรียกว่ามีคนรักคู่ครองดีๆเข้ามามีเนื้อคู่ให้เนื้อคู่ของเราได้มาเจอเจอกันนั่นเองครับ ในวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้โปรดช่วยติดตามผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ